ลองดูนะคลองใหญ่ๆ ใต้คอผักนี่ ชอบอยู่นะ เหยื่อตีไม่มี โอ้ โอ้ มีตัวเฉย โอ้ โอ้กดต้นหู ยกมันยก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  เอาเหยื่อก็อีกแล้ว นี่ไซส์นี้ งามอยู่ ใต้กอไผ่ตุ้มเลย เฮ้อ อะไรวะ โอ้ โอ้ นี่ผิดทางนี่หว่า ตุ้มเฉยเลย นี่ครับไซส์นี้ ประมาณโลกว่าๆเกือบ2ดูเบ็ดเบ็ดเข้ากระบาลเลยอ่ะ เอ๊ะมีตัวเฉย เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน อยู่ใต้กอไผ่จริงๆด้วยโอ้โห ดูเอาดูเอากัดที่เล่นๆใต้ซุ้มไผ่ มีตัวกัดเฉยอะ งงเลยนะเมื่อกี้งงมากเลยนะที่มันกัดอะ เฮ้ยมันกัดจริงเหรอวะ เอาทีเอา ธรรมดาที่ไหนตีไหนก็กัดปลานะ มามีอีกตัวไหมตรงเนี้ย น่าอยู่เป็นคู่นะปลา อย่างนี้หาเหลี่ยมตีได้เลยอย่างนี้ มีตัวกัดหนึ่งก็ต้องมีตัวกัดสองเลย ไม่อยากเชื่อมันอยู่ตัวเดียว ค่อยมาซ้ำมันต้องมีตัวอีกมันมีตัวเดียวหรอกปลานะ เดี๋ยวมันตื่นแล้วไงตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บอีกตัวนึงมันจะตื่นสองตัวละสามตัวอะไรเงี้ย โอเค นี่นะไซส์นี้ โอ้โห ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคได้เล่นนะครับสนุกสนุกสนุกนะแค่เนี่ย ได้อยู่ ไปหาเหลี่ยมต่อไปหามุมดีๆนะกอไผ่สวยๆนะค่อยตีนะครับ พี่ผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับอยู่คลองดิ ไป